เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเงินเยียวยาสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรนะคะ รัฐมนตรีช่วยมนัญญาเดินหน้ามอบเงินเยียวยาผู้ประสบภัยพิบัติด้านเกษตร พร้อมมอบส.ป.ก. 4-01 หนุนที่ทำกินเกษตรนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ รัฐมนตรีช่วยมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน พิธีมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรนะคะ และมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือส.ป.ก. 4-01 พร้อมเยี่ยมชมการออกร้านจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรภายในงาน จากนั้นร่วมปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 200,000 ตัวร่วมกับผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการณเขื่อนวังร่มเกล้าตำบลทุ่งใหญ่อำเภอเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีนะคะ รัฐมนตรีช่วยมนัญญากล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีภารกิจที่สำคัญคือการช่วยเหลือเยียวยาให้กับเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยในปี 2564 จังหวัดอุทัยธานีมีเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตร เช่น อุทกภัย ภัยพิบัติโรคลัมปีสกิน โรคอหิวาแอฟริกาในสุกร ส่งผลให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน ทั้งด้านพืช ประมง และปศุสัตว์ ในพื้นที่ทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดอุทัยธานี จากรายงานข้อมูลปี 2564 จังหวัดอุทัยธานีมีเกษตรกรได้รับความเสียหายนะคะจำนวน 10,965 ราย พื้นที่ 107,310 ไร่ วงเงิน 206,719,526 บาทนะคะ รายละเอียดก็จะมีด้านพืช เกษตรกร 10,229 ราย พื้นที่ 106,785.56 ไร่ ด้านประมงเกษตรกร 606 ราย พื้นที่ 524.76 ไร่ ด้านปศุสัตว์เกษตรกร 130 ราย สัตว์เลี้ยงได้รับความเสียหาย 7,401 ตัว โรคลัมปีสกินเกษตรกร 60 ราย โรคอหิวาแอฟริกาในสุกรนะคะ เกษตรกร 126 ราย สุกรเสียหาย 7,371 ตัว ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์แนวทาง และเงื่อนไขในการเยียวยาให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัตินะคะ ซึ่งต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร หรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมงและกรมปศุสัตว์ก่อนเกิดภัยนะคะ อันนี้สำคัญ และมีพื้นที่เสียหายสิ้นเชิงอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พุทธศักราช 2564 ดังนั้นจึงได้จัดพิธีมอบเงินช่วยเหลือดังกล่าวขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้ และยังมีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ ผัก พืช ปุ๋ยสดให้แก่เกษตรกรด้วย อีกทั้งได้มีพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของเขต ปฏิรูปที่ดินให้แก่เกษตรกรที่ได้รับเอกสารสิทธิ์จากสปก.จำนวน 32 ราย มอบสระน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋วจำนวน 8 รายนะคะ สถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในปี 64 เกษตรกรได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานต่างๆ ที่ได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร และการเร่งรัดการดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นด้านพืชปศุสัตว์และประมงนะคะ เกษตรกรจึงได้รับเงินช่วยเหลือจนนำมาสู่การจัดงานมอบเงินช่วยเหลือในวันนี้ รัฐมนตรีช่วยมนัญญากล่าวนะคะ อัปเดต รัฐมนตรีช่วยมนัญญาเดินหน้ามอบเงินเยียวยาผู้ประสบภัยพิบัติด้านเกษตร พร้อมมอบส.ป.ก. 4-01 ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ